อุ้ยฝันดีครับน้อง
This gentleman.
You have defeated an enemy.
ของเรากำลังถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ตายเกิด
ออกมาได้ไหมนะไม่ทันเลย สวยสวยเลย กูดาวมันน่าจะดีกว่า โอเค มา Elsu เรามาเล่น Elsu กันดีกว่าวันนี้ ซูมตึงๆ ช่วยฟินิกซ์ ตีไปเพื่อน ตีไปเพื่อน
What is
อ้าวเฮ้ย เอามาดิ มาดิ เพิ่มแสงนิดหน่อยโอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บายครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซูมสลัด
First shot.
ซูมสลัดอ้าวโดนนะน่ะ
Love is in the air.
โดน ใครวะโดนคีปด้วย ฟิว ออกทั้งหมดเลย ซูมสลัด
อยู่ป่าเต็มเลยอยู่ป่านี้เต็มเลย
ว้าวเต็ม เลย
I love music,
ตีนี่ดี กว่า
but I love you more.
ตีนี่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 ตีตัวนี้ เพื่อนโดนเพื่อนโดนตาย ดูทรงไม่น่ารอด โอ้โอ้ โอ้
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ฟิกก็ดีแล้วถอยถอยถอยชิดในพี่ชิดในชิดในเข้าไป
มันจะตาย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
Minchang Horaniwi.
มันจะตายอ่ะ
ใครจะตาย
แถวนี้อ่ะ
ไม่ตายไม่ตายเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อืม ตายมัน เหลือนิดเดียวเอง
อุ้ยเฉียดฉิว
ลิงมาลิงมา
ออกไปแล้วลิง กลับบ้านไปแล้ว
I play only for you. This one is for you.
เฮ้ยไบโอ ไม่มีสจวตป่ะเกมนี้ไม่มีสจวตหรอ
มันไม่เล่นเหรอ
ไม่มีไง
แล้วไม่บอกเหรอเขาจะได้เล่น
อ้าว
Music is love.
เปิดดิเพื่อนเปิดดิเปิดมันก่อนดิ ปิดก่อนหน่อย
แต่คิตตี้
ช่วยกันมาทำมาหากินหน่อย เห็นไหม
เออตีเลยเขาบอก เขาว่ามันมา อ้าว
ไหนมาไม่มา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันไปไหนอ่ะ
Our love.
ไม่รู้เอาวางให้เอานู่นนู่นไปบนนู่น
นู่นไงไปเดินอ้อมซะไกลเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เดินตัดป่า
อุ้ย ตึง
Aiming for your heart.
เอ้ยตึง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 
An enemy has been defeated.
Aiming for
อุ้ยอุ้ยเกือบตาย
โอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถอยดิถอยดิ ลิงลิงลิงมาลิงมาลิงมา
โอ้ยเออเออ
Abyssal Dragon ยังไม่ เกิด
is for you.
บักตรงนี้เอา ตันหน่อย อุ้ยฝันดีครับน้อง
ถอยก่อน
ไปละ
ไปเลยกลับเลยครับกลับเลยกลับเลย อุตส่าห์ปักหวาดแบบให้เห็นลิง เลยนะ
I love music,
ว่าวิ่งมา แน่
but I love you more.
ๆว้าว
เขาเช็ดไปแล้ว
Amy, this gentleman
ใช่ปะ
is taken.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มาทำไมเนี่ยเออโลไอเนี่ย โอ้ยพลาดได้ไงวะ อุ้ยเมมสไนไม่แม่นเลย อุ้ยนั่นน่ะทำให้เจ็บแล้ว นะครับจริงๆดึงเลนล่างโดนกดแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปเคลียร์กลางไปเคลียร์กลางไปเคลียร์ กลาง
What is love?
เออไอ้นี่ไม่กลับเลนล่างอยู่ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยแก๊งดูสวยโอ้โหแม่งฟิกว่ะ
รวมตัว
ต้องไปช่วยล่างอ่ะ
มาไปเลยไม่เป็นไร
Aiming for
An ally has been defeated. An
โอ้กูช่วยได้ขนาดนั้นจริงเพื่อนไม่มีซูมแล้ว
skill 2 ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
เอ้ย
อุ้ยไปโอ้ยไปโอ้
Enemy ultimate.
เอาทำไมตายอ่ะ
โดนลิงโดนไอ้นี่
เอ้า
I play only for you.
เอาไม่ ได้อีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Witness our love.
เลนกลางระวังด้วย
มาเติมเลือดมาแล้ว
Love is in the air.
โอ้ย no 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 ลิงมา วะ
Love at first shot.
เอาดิ ไกลไป โอ้
An enemy has been defeated.
Music is love.
อุ้ยเจ็บนิดเจ็บนิดเอาดิ
ที่รักทำอะไรอ่ะ
อุ้ยยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย
Shut down.
จังหวะนี้คือยิงไม่โดนเลยเก็บดิเก็บดิเออเก็บได้ไป
ถอย
จังหวะนี้คือยิงไม่โดนเลย
ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ที่รักทำอะไร
โอ้โห
Double kill.
ยิงไม่โดนเลย
ที่รักทำอะไรอ่ะ
Elsu ไม่แม่นเลยที่เกมนี้ยังมันยังไม่มือยังไม่ขึ้น
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่จะไปลอยกลางไปช่วยเพื่อนเลยไปช่วยเพื่อน
An ally has been defeated.
กลางคุ้มสุด
ไปแล้ว
กูเนี่ยนะ
Your team has destroyed a tower.
Witness our love. Sorry. No date for you. Love
โอ้แล้วจะเข้าขวดกูยิงกูไม่โดนเลย
Down.
จะบ้า สลัดหนึ่งที
Aiming for your heart.
มันไม่โดนได้ยังไงวะ
This gentleman.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอ้เฮ้ยยิงผ่ากลาง บ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy bloodbath.
โอ้โห ตาย
Shut down.
คิดว่าแบบยิงแม่นๆแล้วนะ
Super creep ตี
Your tower has been destroyed.
I play only for you.
เฮ้ยสวยนะสวยนะ
An enemy has been defeated.
โอ้ไม่เร็วมารับตีนกูรับได้ไงเนี่ย
An ally has been defeated. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
For your heart.
โอ้ไม่มารับเดี๋ยวมารับว่ะ
An ally has been defeated.
โอ้ย
Love at first.
โอ้จ้วง
Enemy ultimate.
มาเล่น
รู้แล้ว
เล่
Music is love.
นดีๆดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนว่าเดี๋ยวว่าแพ้
พาพี่เองอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่มีแพ้เกมนี้ไม่มีแพ้ อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ
Aiming for your
An enemy has been defeated.
โอ้
Holy Dragon has been defeated.
love is in the air.
ก็ว่าระยะไกลแล้วนะ
Love at first shot.
อุ้ย
I love music,
มันอยู่ล่างเต็มเลยเคลียร์กลาง
but I love you more.
พิกซี่กับไบโอไหม
An ally has been defeated.
อุ้ยไม่โดนไปโอ
ถอยมา
Aiming for your heart. Love, sorry. No date for you.
โอ้ยมันเปิดไม่เคยสิทธิ์
You have been defeated.
For your heart.
มาเล่นดีดีกว่า อ๋อ เอาละเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว ไม่ต้องกดสติกเกอร์เราน่ะ
I play only for you.
กูว่าแล้วไม่มีใครเช็คกูด้วย มันต้องมันบวกโดนบวก ถอยมาแล้วถอยเลยเรา skill 2รอแป๊บรอของแป๊บ ลิงน่าอยู่ดาวนะมันน่าจะตีได้อยู่แหละ เพื่อนมาเช็คให้แล้ว คิดเหมือนเขาเลยเห็นไหม
Shunizu Bavauhor.
Dark Slayer has been defeated.
โอ้ยบารอนเข้าไปทำไมก่อนเพื่อน
An ally has been defeated.
This one is for you.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
What is love?
เคลียร์กลาง ไหวไหมล่างไหวไหมเคลียร์ไหวไหม
Love is in the air. I love music, but I love you more. This
An ally has been defeated.
มาดิ ตาย
Shut down.
อุ้ยสะบัดไม่ทัน อีไบโอมันต้องโดนสักรอบอะ
I play only for you.
ไม่ผมจะไปวางปากวานให้
Witness our love. What is love? Love at first shot.
สะดุ้ง สะดุ้ง ระวังไบโอนะระวังไบโอนะกับคิกซี่เอลซ้ายเอลขวานะ
This one is for you.
เดี๋ยวมาลอยบน
ไปเลยไปกันเลย
Aiming for your heart.
เอาได้ไหม โอ้โดนนี่ว่ะ
ได้เลย
ไปอยู่ไปอยู่
Music is love.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไป เกิด
You have
มันตายเกิดก็ไม่พอหรอกเพื่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แต่ป้อมจะแตกแล้วนะเดี๋ยวลิงมาอีกตัวหนึ่งคอยดูนะลิงลอยบน
หลอยอะไรไม่หลอยหลอยไม่ได้หรอก
Witness our love.
เนี่ยเปิดขนาดนี้ ไม่กล้าเข้าหรอก
Love is in the air. Sorry. No date for you. Love at first shot.
เฮ้ยลิง ไม่ขึ้นไปบนละ
I play only for you.
อันนี้ขึ้น
เมื่อกี้มีแข่งแล้วไม่ใช้
ใคร
เขา
ไม่กดหรอ
ไม่ชอบลิงกดอ่ะ
This one is for you. What is love?
ลิงมาอีกแล้ว ช่วยมันก่อน
An enemy has been defeated.
เอ้ยได้ไว้ยรอบนี้เว้ย
โอเคได้ดิงสวยเลย เออ
I love music, but I love you more.
เฮ้ยไม่ถึงนี่หรอ
ลิงมาด้วยตัวดิแก
เฮ้ยไบโอ
ลิงมา
แต่ลิงตายนะ ลิงตายเล่นได้อยู่นะ
เดี๋ยวมาปล่อยบนอีกแล้ว
ทำอะไรไม่เถอะ
เดี๋ยวมาลอยบนเลยดิพี่นะ
Music is love.
Love at
ถอยมาได้ไหมนะไม่ทันนะ
first shot.
สวยสวยเลยร้านสวยมาก แม่นแล้วพี่แม่นแล้วน้องพี่แม่นแล้วน้องแต่ลิงน่าเกิดอยู่นะ
อืมมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เรียวม้ามาซ้ายแน่เลย
มาขวาเดินเดินเดินมาขวาดิ
Witness our love.
นี่เพื่อนเปิดดาร์กเพื่อนตีดาร์กเพื่อนตีดาร์กเพื่อนตีดาร์ก โอ้คิกซี่ของมึงตาย มานี่เดินขวาเดินมาขวาเดินมาขวา
เรียวม้ามา
Love is in the air.
โอเคได้แล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย ลิงมาลิงมา
Has been defeated.
คะแนนลิง มาสิลิงมาดิลิงมาสิ
ไปรอนเข้าอะ
First shot. I play only for you.
เดี๋ยวเอากลางมากลางมากลาง
This one is for you. Aiming for your heart.
Your team has destroyed a tower.
First shot.
เก็บแตกไปได้วันนี้
What is love?
เฮ้ยดึงไม่ได้เว้ย เออ
โอ้ยมันแทงหน้าว่ะ
Sorry.
ตาย
An enemy has been defeated.
อุ้ยจะตายมันจะตาย
ตายนะเอาละ
ลิงอยู่บนลิงอยู่บนปล่อยลิงไป ลิงไม่กล้าเข้า อุ้ย
Has destroyed a tower. Your team
อยากยิงป้อมดีละยิงป้อม
ยิงอะไรจะตายจะถอยออกมาแล้ว ลิงมันไม่เข้ามามันไม่กล้าเข้าอ่ะ
Ally has been
เจอเปิดแมป ไงเป็นไงบอกแล้วชนะ ไม่ทำเลยเกมเนี้ย วางปักวานอย่างเดียวเลยวาง โอ้โหเล่นขนาดนี้ยังได้ที่3
ไม่ได้คะแนนเท่าเขาได้ยังไงเขาเล่นดีกว่าที่ลาวตั้งเยอะ
โอ้โหที่3 2โอ้โห 10.1 3 คน
ถ้าเล่นดีกว่าที่ลาวตั้งเยอะ
โอ้ย อ่อนไง <laughs> โอ้ปวดแขนเลย แป๊บนึงนะ โอ้ปวดแขนปวดแขนโอ้ปวดแขนปวดแขนโอ้ปวดแขนโอ้ โอ้โอ้โอ้เก่งแขนไป
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like.